ธูประเบิดเหรอวันนั้นว่าธูประเบิดนะ
เออครับ
เราก็ตกใจเอ๊ะทำไมธูปมันระเบิดได้วะ เราก็ส่งธูปไปธรรมดา
เออ ครับ
ฟังไปฟังมาธูปมันแตกเป็นเสียงสองสองสองเสียง
อื มครับผม
อืมพอจุดเสร็จปุ๊บธูปก็แตกเลย
ครับ
พอดีแกก็จำได้
ครับ
ว่ามันตัวเลขที่มันแตกไปมันคือตัวเลขอะไร
ครับผมตัวเลขอะไรครับหมอพันธุ์
อืม อะไรที่ว่าลงท้ายห้าสองนี่แหละก็จำไม่ได้
ห้าสอง
ใช่หก
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดีหมอพานนะครับ
ะ
สวัสด
ผม
ี
ครับผมวันนี้แอดมินก็เดินทางมาตามแนวทางของหมอพานเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ฝันดีคักเนาะหมอพานเนาะ
ครับผม
ครับ เมื่อกี้หมอกุ๊กก็ไลฟ์สด แล้วหมอพานได้ไลฟ์ด้วยไหมครับ
ไม่ไม่ได้อะไร
อ๋อ หมอพานไม่ได้ไลฟ์ด้วยนะครับผมก็คือหมอกุ๊กเนี่ยไลฟ์เกี่ยวกับดูดวงปัดเป่าอย่างนี้เนาะ
ใช่
นะครับ แต่ว่าหลักๆหมอกุ๊กเป็นคนไลฟ์แต่ว่าหมอพานเนี่ยเป็นคนทำพิธีปัดเป่า
ใช่
เนาะ
ทำพิธีปัดเป่า
นะครับ ครับทำพิธีปัดเป่านะครับผมก็เห็นท่านผู้ชมพูดกันหลายท่านอยู่นะ บอกว่าหลังจากที่ปัดเป่าไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าก็มีความเฮงไปถูกต่างประเทศกันหลายท่านเหมือนกัน
ใช่ใช่
อ๋อพอปัดเป่าจากหมอพานไปแล้วนี่เขาไปถูกต่างประเทศกันเยอะไหมครับหมอพาน
เยอะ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 หลายืท่านอยู่
อ ม ครับผม
พอปัดเป่าเสร็จปุ๊บบอกว่าถูกโทรมาบอกเลยว่าถูกสองขาเลย
เออ อืม ครับผมไม่ใช่แค่ต่างประเทศอย่างเดียว
อืม
รัฐบาลไทยในงวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างเลยถูกไหมครับ
ใช่ถูกทั้งบนทั้งล่าง
เออ ครับผมก็มีคุณแม่แล้วก็ เอฟ ซี หลายท่านอยู่โทรมาหากับหมอพานกับหมอกุ๊กเนาะ
ครับผม
นะครับบอกว่าถูกต่างประเทศแล้วก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบูชาเลขธูปไปกับหมอพานเป็นยังไงบ้างนะครับ
โอ้โหอันนี้สุดปังมาก
เออ
แกแกอ่าแกอยากปัดเป่าเสริมดวงเนาะแกก็เลยโทรมาขออ่าปัดเป่าเสริมดวง
ครับผม ครับ
ทางทางออนไลน์
ครับผม
ทางออนไลน์นะ
ครับ
ก็ปัดเป่าให้ท่านสามวัน
ครับ
อ่าพอสามวันปุ๊บท่านก็ว่าเอออยากอยากบูชาธูป
อืม
อยากบูชาธูปหรืออะไรที่เป็นมงคล อ่าที่ได้จาก อ่าหมอพานเนาะจากหมอพานอยากไปบูชาเพื่อจะได้เสริมดวงเสริมปังให้ดีขึ้น
อืมครับผม ครับ ครับ
อ่าก็ได้บูชาธูปไป ก็ได้ส่งไปพอส่งไปปุ๊บแกก็เอาไปจุดธูป
ครับ อ๋อ ครับ
จุดธูปในช่วงใกล้ๆอ่าเลขจะออกแล้วล่ะ
ครับ
อ่าวันที่สิบเท่าไหร่สามเอ็ดเหรอ
ครับผม
อ่าแกก็ไปจุด จุดก็บอกว่าโทรมาบอกว่า ธูประเบิดเหรอวันนั้นว่าธูประเบิดนะ
เออครับ
เราก็ตกใจเอ๊ะทำไมธูปมันระเบิดได้วะ เราก็ส่งธูปไปธรรมดา
เออ ครับ
ฟังไปฟังมาธูปมันแตกเป็นเสียงสองสองสองเสียง
อื มครับผม
อืมพอจุดเสร็จปุ๊บธูปก็แตกเลย
ครับ
พอดีแกก็จำได้
ครับ
ว่ามันตัวเลขที่มันแตกไปมันคือตัวเลขอะไร
ครับผมตัวเลขอะไรครับหมอพันธุ์
อืม อะไรที่ว่าลงท้ายห้าสองนี่แหละก็จำไม่ได้ใช่หกห้าสองหรือเปล่า
ห้าสอง อื
อืม
ม ห้าสอง
ใช่
ก็เลยเป็นที่มาของเลขห้าสองกับสองศูนย์เนาะหมอพันธุ์
ใช่ ใช่
เออ ครับ ห้าสอง คุณแม่ท่านนั้นก็เลยไปถูกห้าสองตรงๆเลย
ใช่ห้าสองตรงๆเลยแล้วก็แกก็ดีใจแกก็โทรมาบอกอ่าแล้วก็ส่งอ่าพวก
อืม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรพวก ส่งส่งพัสดุอ่าเป็นปลา
ครับ
อืมค่ะ
เป็นปลาแห้งอะไรเนี่ยแหละมาให้
อืมครับ
ส่งมา
ก็คือ
ให้เป็นของขวัญ
ก็คือมีโชคมีลาภกับหมอพาน
อ่ากำลังใจ ใช่
หมอพานเนาะ
ใช่
อืม ครับเนาะ แล้วถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะทำอย่างคุณแม่มั่งบูชาไปจุดอย่างนี้ได้ไหมหมอพาน
ได้ครับครับได้ได้ได้
อืมได้เนาะ ก็คือว่าก่อนที่หมอพานจะส่งให้นี่ก็คือผ่านพิธี
อืม
หรือว่าผ่านพิการปลุกเสกแล้วเนาะ
ใช่สวดทุกวันเราจะทำการสวดพิธีสวดมนต์สวดอ่ามนต์ตามหาระงับอ่าแล้วก็อ่าพวกเสริมดวงเสริมเฮง
สวด ครับ ครับ
ให้อยู่ทุกวันอ่า
อืม ครับ ครับผม
จีนี่จะทำให้ทุกวัน
ครับผม
อืม
ก็คือนอก นอกจากจะเสริมให้คนอื่นแล้วธูปก็อยู่ในพิธีด้วย แล้วก็
ใช่เราจัดในพีด้วย
แล้วก็สวดมนต์ทุกวันด้วย
ใช่สวดมนต์ทุกวัน
อืม ครับ แล้ว แล้วถ้าอยากแบบบูชาธูปไปจุดต่างประเทศอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับหมอพาน
ได้ได้ได้ครับได้
อ๋อ ครับผม ก็คือไม่ใช่แค่รัฐบาลไทยต่างประเทศก็จุดขอท่านได้เหมือนกัน
ใช่ได้หมด
อืม
ได้หมด
ครับ
แล้วแต่ที่พวกเราจะปรารถนาเอาเอง
ครับ
ใครที่ได้รับไปก็ปรารถนาเอาเองว่าต้องการ ได้ต่างประเทศบ้างจากในในประเทศเราบ้างแล้วแต่
ครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
อืม ครับ แล้วทีนี้ก็มีท่านผู้ชมเนี่ยหลังจากที่หมอพานออกคลิปไปตอนต่องวดเนาะ
อืม
ค่ะ
มีคนโทรมาถามอันเลขทะเบียนรถ รถไถที่พ่อ ที่พ่อเสียชีวิตไปแล้วให้เห็นใช่ไหมครับหมอพาน
ครับเห็นเห็น
หมอพานเป็นคนไปเห็นทะเบียนรถไถของคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว
ก็โทรไปสอบถามแม่
ครับ
พอดีฝันตอนวันนั้นฝันว่าเห็น ตามหาพ่อ
ครับ
ไม่รู้ว่าที่พ่อเสียไปแล้วไม่รู้คิดยังไงไม่รู้ตามหาพ่อ
ครับ
สงสัยเราเราเราคิดถึงแกมากเกินไปป่ะแล้วก็เลยฝันถึงขั้น ว่าเราเดินทางไปหาพ่อเดินตามยังไงก็ไม่เจอ
อืม ครับ
พอดีไปเจอรถไถนาของแกแกชอบขับรถไถนานี่ออกไปตัดหญ้าตัดอะไรให้วัวให้ควายเนาะไปหน้าไปไร่นา
ครับ
ไร่นาท่าน
ครับ
อ่า เราก็ไปเจอ ตามท่านไปเจอรถไถนาแก
ครับ
ค่ะ
อยู่อ่าเป็นเป็นสี่แยกเป็นสี่แยกหมู่บ้านเออไม่ใช่สี่แยกหมู่บ้านสี่แยกของอ่าทางหลวง
ครับ
อ่า รถไถนาแกตกตกหลุมตกตกอะไรนี่แหละตกบ่อนี่แหละ
ครับ
จอดอยู่นั้นแต่ว่ามองไม่เห็น มองไม่เห็นพ่อ
อื
มองไม่เห็นพ่อเห็นแต่รถไถ
ม ครับ
เออเราก็
เออ
เอะใจเอ๊ะทำไมเห็นแต่รถไถ
ครับ
อืม
อืม
ประมาณว่ารถไถคันนี้เป็นของรักของหวงของคุณพ่อที่เสียไปแล้ว
ใช่
เออ
รักมาก
แล้วก็รักมากขนาดไหนขนาดที่ว่าตอนที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วรถไถสตาร์ทไม่ติดเลย
ใช่เราจะย้ายย้ายรถไถที่ที่อยู่ในบ้านเราอ่ะออกไปก่อนเพราะว่ามันจะกีดอ่าตั้งอ่าเต็นท์ตั้งอะไรเนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่าทำพิธีในวัน อ่าศพงานศพพ่อ
ครับ
เราก็จะย้ายออกไปก่อน
ครับ
พอขับไปตอนแรกก็สตาร์ทติดอยู่นะพอจะถึงใกล้ที่จะว่าจะเอาไปจอดที่อ่าบ้านของ บ้านของญาติ
ครับ
ค่ะ
อยู่ดีก็ดับไปเองอ่ะ
เออ
แปลกมากอยู่ดีก็ดับไปเอง
ครับ
ก็คือออกนอกเขตบ้านตัวเองนี่ดับเลยใช่ไหมคะ
อืม เออ ใช่ออกดับเลย เหมือนแกบอก
อืม
อืมเพิ่นบ่อยากให้ออก
แกคิดว่าแกไม่อยากให้ใครเอาของแกไป
อ๋
แกก็เป็นคนขี้หวง
ค่ะ
อ
ด้วยในเรื่องอ่ารถไถของแกด้วยเพราะว่าไม่มีใครขับได้เลยคันนั้น
ครับ เออ
อืมมีแต่แกคนเดียว
สตาร์ทไม่ติดเลย
ใช่ไม่ไม่ตามมาติดเลย
อืมครับก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่แปลกเนาะ
อืม
ค่ะ
ก็คือจะมีแค่คุณพ่อท่านคนเดียวที่สามารถขับได้
ใช่
นะครับคนอื่นขับไม่ได้
ขับไม่ได้
นะครับผม
มันเป็นรถเก่าที่แบบโบราณแล้วแบบมันนานแล้วอะ
ครับ
ค่ะ
อะไรที่มันบังคับมันก็ยาก
อืม
แต่ว่าแกน่ะเป็นคนที่ชำนาญในรถไถคันนี้
ครับ ครับ
แกจะขับคนเดียว
อืมครับผมก็คือว่าหลังจากที่ท่านไปแล้วท่านเสียไปแล้วเนี่ยท่านก็ยังมาให้โชคให้ลาภหรือว่าให้ผลประโยชน์แก่ลูกหลานอยู่มาบอกเลขถูกด้วย
ใช่ ใช่งวดนั้นก็อะไรนะหกศูนย์หรือเปล่าที่บอกถูกอ่ะ
อืมครับบอกหก
ค่ะ
บอกศูนย์หกศูนย์หกอ่ะ
ศูนย์ ครับที่ว่าถูก
ที่มาบอกพี่ชายเนาะ
เออที่เขาถูกกันตึมเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เออ
ทั้งทั้งเลขทวดด้วย
ครับ
อ่าเลขทวดเลขอะไรนะตอนนั้นอ่ะ
ฝาโลงนะคะ
เออฝาโลง
เออฝาโลงอืม
อ่า
อืม
นะครับคิดว่างวดนี้ท่านอยากจะกลับมาบอกอะไรกับเราไหมครับหมอพานเนาะ
อืม พี่ว่าอยากจะบอกนะอยากจะบอกเพราะว่าแกได้เอารถไถนาไม่เห็น
เออ ครับ
อืม
รถไถนาของแก
ครับ
อยากให้อยากให้เราเห็นว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างในในในรถน่ะตัวเลขอะไรสักอย่างในรถ
เออ ครับผม
อืมอืม
แล้วมันตกหลุมไม่ใช่จะมาล่างบ่
เออตกหลุมมันจะล่างหรือเปล่าเนาะ
เออตกหลุมอ่า
ก็ไม่แน่
เออครับผมเลขตัวไหนครับหมอพานที่ว่าทะเบียนรถของรถไถ
เนาะค่ะเนาะ
อืมวันนั้นก็ไม่ได้ไปเนาะก็เลยสอบโทรไปสอบถามแม่ให้แม่ดูให้
ครับ ครับ
แม่ก็บอกว่าเลขท้ายมันอ่าสามสองแปด
สามสองแปดอ๋
ใช่
อืมค่ะ
อสามสองแปด
ใช่เลขท้ายสามสองแปด
คลิปแรกยังไม่มีเนาะเพราะว่า
อืมครับ
อืม
เพิ่งโทรถามหลังจากเราถ่ายคลิปเสร็จ
อืมอืม
เออครับแล้วก็มีท่านผู้ชมเนี่ยโทรมาถามด้วย
ค่ะ
โทรมาถาม
เออว่าเลขตัวไหน
อืม
นะครับเพราะว่า
เพราะว่ามันต้องมีเลขเครื่องเนาะ
ใช
รถ่ไถเดินตามอาจจะไม่มีทะเบียนรถแต่ว่าต้อง
อืม
อืม
มีเลขเครื่อง
อืม
อืม
เขาก็เลยโทรมาถามกันใหญ่เลยใช่
ครับ
อืม
ครับผม
ไหมคะ
ใช่ใช่โทรมาถามว่าอยากรู้หมายเลขเครื่องของรถไถนา
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็อายุของพ่อด้วยเท่านั้น
อืมครับครับผมแล้วก็หลังจากที่ปล่อยเลขชุดแรกไปแล้วนี่หมอพันธุ์ฝันดีด้วยในคืนถัดมา
ใช่ ใช่ฝันดีฝัน
ฝันเกี่ยวกับอะไรครับหมอพันธุ์
อยู่ดีก็มีเหมือนกับว่ามีเงินมีทองหล่นลงมาหาเราเออหล่นลงมาใส่เลย
เออ ครับผม
อืมเราจะโชคว่าเอ๊ะจะโชคดีหรือเปล่าโชคมีโชคลาภอีกหรือเปล่า
อืม ครับปก็คือเป็นเงินเป็นเงินใบลงมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่มีเงินทั้งเงินแบงก์เงินเหรียญหล่นลงมา
อ้อครับผมเหมือนจะเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วเนาะ
ใช่
ค่ะ
ในการที่หมอพานฝันในลักษณะนี้
ใช่
นะครับก็คือเป็นฝันที่สั้นๆอืมครับครับผมแล้วหลังจากนั้นหมอพานก็ไปดูอะไรนะครับที่ที่รถยนต์นะผมจำไม่ได้ไปดูรถที่ว่าไปบนกระปูอะครับ
ใช่ อ๋อไปดูรถใช่ไหมพอดีตั้งจิตเอ่อก็เลยแบบตอนนั้นมันมันสับสนอะไรเรื่องการเงินนี่แหละก็เลยนั่งกันนั่งอยู่บนรถ
ครับ
นั่งบนรถก็บ่นถึงนึกถึงอยู่ดีนึกถึงทวด
ครับ
ทวดที่เสียไปอ่ะหลังที่พ่อเสียเนาะเอ๊ะปู่ปู่
ครับ
ปู่ทำไมไม่บอกมาบอกโชคบอกบอกลาภลูกหลานบ้างมาบอกโชคให้ผมบ้าง
อืมครับ
เผื่อผมจะได้มีโชคลาภกับเขา
ครับ
ค่ะ
คนอื่นเขาโชคดีแล้วแต่ผมน่ะทำไมไม่โชคไม่มีโชคเขาเลยอยู่ดี
อื ม อืม
เอะใจก็เลยไปเปิดในเก๊ะในเก๊รถข้างหน้ารถน่ะ
ครับ
ไปเปิดดูเอกสารไปเปิดดูอะไรไปค้นเจออ่าตะกรุดแล้วก็แบงค์ยี่สิบพันกันกับตะกรุดอยู่
ครับ
มันเป็นตะกรุดของปู่ทวด
อื
อืม
ม
เป็นตะกรุดของปู่ทวดนะ
ครับ
ที่ปู่เคยให้เอาไว้ให้ไว้
ครับ
ค่ะ
เออเราก็เอะใจเลยไปเปิดดูไปขี้ดูฉุกคิดในจิตใจบอกว่าเออสงสัยปู่จะมาให้โชคเราไปดูเลขท้ายของแบงค์ยี่สิบโอ้เลขสวยด้วย
อืม อื
อืมเลขสวยก็เลยซื้อไว้แล้วล่ะ
ม ครับ โอ
อ่าเสี่ยง้โชคไว้แล้ว
อ๋อ
อ่าเสี่ยงโชคไว้แล้วเพราะว่ามันตอนช่วงขนาดนั้นมันเหมือนกับชิดชิดถึงทวดมากหรือว่าโชคทวดจะมาให้โชคเราหรือเปล่าก็เลยซื้อไว้แล้ว
ครับ ครับ
อืมเสี่ยงโชคไว้แล้ว
เออ เลขตัวไหนครับที่หมอพานไปเห็นมา
เลขท้ายที่เสี่ยงโชคไว้ก็ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสามอืม
ใช่
ครับ ไม่แน่เนาะ อาจจะเป็นเลขที่ทวดท่านมาให้ก็ได้
ค่ะ
ครับผม
อืม เพราะวันตอนนั้นในใจก็คิดถึงทวดเนาะ
อืมคิดถึง
อืม
นะครับ
ทวด
แล้วก็ทวด แล้วก็คุณพ่อที่เสียไปแล้ว
ใช่
ก็ตอนแกเสียแกก็ให้โชคลูกหลานเนาะ
ใช่ทวด
อืม
สองงวดเลยนะคะ
ใช่ สองงวดติดเลย
อืม
ค่ะ
นะครับ ก็ทางครอบครัวของหมอพานนี่ก็คือได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อกับคุณทวดไปหลายคนแล้ว
ใช่ใช่
นะครับ ก็เลยบ่นว่าทำไมเรายังไม่ได้แบบนี้เนาะ
เราไม่ได้
อืม
เราไม่ได้เราก็ได้ยินอยู่นะว่าอ่าเลขนี้ที่พี่ชัยว่าบอกว่าศูนย์หกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เลขฝาโลงทำไมเราซื้อไม่ถูกอ่ามันมันยังไม่มีโชคหรือเปล่า
เออ
ศูนย์หกแล้วก็
เลยว่าจะขอ
หกแปดแปด หรือ สามแปดแปด ตอนนั้นมันออกใช่ไหมคะ
อืมครับ
อืมอืม
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ผม
อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เออ ครับ แต่ว่าสงสัยคงจะถึงเวลาแล้วเนาะ เพราะว่า
อืม
ค่ะ
หมอพานเนี่ยก่อนที่จะไปเจอตรงนั้นนะฝันว่าเงินหล่นทับ
ใช่เงินหล่นทับ
อืม
เออ ฝันว่าเงินหล่นทับ ไม่แน่อาจจะถึงเวลาของหมอพานแล้วเนาะที่จะได้โชคก้อนใหญ่เนาะ
ค่ะ
ไม่แน่ลอตเตอรี่ที่หมอพานจับอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะ
ค่ะ
สาธุนะขอให้เป็นจริง
อืม ครับผม
ค่ะ
นะครับผมใคร
แล้วก็อย่าลืมทะเบียนรถไถเนาะ เลขรถไถนะคะ
อืม
สามสองแปด วันนี้เพิ่มมา
ครับ เนาะ
แล้วความฝันตั้งแต่ทีแรกที่หมอพานตีเป็นเลข หมอพานตียังไงคะ ที่เรามาถ่ายคลิปก่อน
ที่อะไร
อ๋อตีเลข
ความฝันที่ว่า
อ๋อ เกี่ยวกับฝันเห็น
อุกกาบาตเหรอ
ว่า
อุกกาบาตอ๋อ
อ๋ออุกกาบาตอุกกาบาตหล่นทับใช่ไหม
ครับ
อุกกาบาตก็เป็นของสูงเนาะหล่นที่ก็เลยตีเป็นเก้าอะไรนะ
แปดเก้าหนึ่งใช่
แปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่ง
อืมปีเก้าหนึ่งที่เห็นอุกกาบาตหล่นลงมา
อืม
ค่ะ
ครับ ครับผมเนาะ ก็นี่ก็เป็นแนวทางของหมอพานโค้งสุดท้ายเนาะ ถ้าท่านผู้ชม
และ แล้วมีอีกตัวหนึ่งนะคะ อย่าลืม เก้าสี่สอง
อ๋อเก้าสี่สองแปดเก้าหนึ่ง
เก้าสี่สองอ๋อ
กับ เก้าสี่สอง นี่หมอกุ๊กเป็นคนตีให้
ใช่ ใช่ใช่ตอนแรกนั่งคุยกัน
อ่า ครับผม แล้วก็ท่านผู้ชมอยากจะบูชาเลขธูปนี่ไปจุดต่างประเทศหรือว่ารัฐบาลไทยก็ได้อย่างนี้เนาะ ครับผมก็ให้ติดต่อทางเบอร์โทรหมอพานเลยเนาะเพราะว่าไม่ไม่ใช่มีแค่คุณแม่ท่านนั้นท่านเดียวเนาะที่ว่าบูชาไปแล้วไปถูก
อืม หลายท่านอยู่
มีหลายท่านเหมือนกันอ่า
แต่ไม่ได้พูด
ครับผมแต่ว่าไม่ได้พูดออกกล้องเนาะก็มีทั้งบูชาไปจุดแล้วก็ปัดเป่านี้ก็มีหลายท่านเหมือน
ครับ ปัดเป่า
ค่ะ
กัน
หรือว่าอยากปัดเป่าหรือว่าลงนะหน้าทอง
อืม
ใช่ไหมคะเสริม
ครับผมจะมีการปัดเป่า
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ตัดเคราะห์สะเดาะกรรมให้
ครับผม
อ่าใครที่อยากมีแต่ความเฮงความปัง
ครับ
บางคนถือห้าหนึ่งออกห้าสองซื้อห้าสองออกห้าหนึ่งอย่างเงี้ย
อืมครับผม
อ่าอาจจะมีอะไรที่คอยมาปิดบังเราไว้ก่อนเอาไว้ไม่ให้เห็นไม่มีโชคลาภ
ครับ อืมครับ
ก็เลยมาอยากจะมาปัดเป่าสิ่งไม่ดีที่อยู่ในร่างกายเขา
ครับ
มาขัดขวางเขาเจ้ากรรมนายเวรนะ
ครับ ครับ
แล้วก็อยากจะอ่ามีเฮงมีปังแล้วก็เสริมด้วยการลงหน้าหน้าทองลงสาลิกาลิ้นทองฝ่ามือทองคำ
ครับผม ครับ
อ่าทางออนไลน์ก็ได้นะ
อืมครับผมทางออนไลน์ก็ได้เนาะ
ใช่
นะครับก็คือท่านไหนไม่สะดวกก็ทางออนไลน์เลยนะครับสะดวกรวดเร็วนะครับคือทำพิธีก็ติดต่อกับหมอพานอะไรประมาณนี้เลยนะครับโอเคเนาะยังไงก็ขอขอบคุณหมอพานมากๆนะครับขอบคุณ
อืม ใช่ อืม เนี่ย
ค่ะขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ะ
นะครับผมเป็นแนวทางของหมอพานโค้งสุดท้ายนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ